เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 29 พฤษภาคมเกี่ยวกับการส่งบอลลูนจากเกาหลีเหนือมาฝั่งเกาหลีใต้เป็นเรื่องที่สร้างความกังวลและเรียกร้องความสนใจจากสื่อและประชาชนทั่วไป นักวิจัยและเจ้าหน้าที่ทหารได้รายงานว่าบอลลูนที่ข้ามแดนมานั้นมีลักษณะเหมือนขยะและสิ่งปฏิกูลต่างๆทำให้เกาหลีใต้ต้องแจ้งเตือนประชาชนใกล้เขตพรมแดนให้ระวังตัวเห็นภาพในสื่อเกาหลีใต้ที่แสดงบอลลูนสีขาวลอยข้ามแดนมาพร้อมถุงพลาสติกผูกติดอยู่และถุงพลาสติกแตกออกทำให้ขยะแตกหลากหลายชนิดเช่นขวดพลาสติกแบตเตอรี่ชิ้นส่วนรองเท้าปุ๋ยคอกมูลสัตว์กระจายออกมาบนพื้นและในอากาศต่อมากองทัพกล่าวว่ามีผู้พบเห็นสิ่งของที่ไม่ระบุชื่อซึ่งเชื่อว่ามาจากเกาหลีเหนือและเรียกร้องให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัมผัสวัตถุเหล่านั้น และแจ้งเจ้าหน้าที่ทหารหรือตำรวจทันที ในทางปฏิบัติรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเกาหลีเหนือออกแถลงการให้คำมั่นว่าจะใช้พลังอันแข็งแกร่งในการป้องกันตัวเองและเตือนว่ากองขยะและสิ่งโสโครกจะถูกส่งไปยังเกาหลีใต้เพื่อตอบโต้ที่เกาหลีใต้มักส่งของสกปรกไปเกาหลีเหนือนอกจากนี้ยังมีคณะเสนาธิการร่วม JCS ที่ระบุว่าเหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุการณ์ปล่อยบอลลูนจากเกาหลีเหนือมายังเกาหลีใต้ที่มากที่สุดเมื่อเทียบกับกรณีก่อนหน้าและกล่าวถึงความล้มเหลวของการปล่อยดาวเทียมสอดแนมทหารดวงที่2ของเกาหลีเหนือซึ่งถูกสะท้อนในการปล่อยบอลลูนนี้ด้วยนอกจากนี้ยังมีคำแถลงของ JCS ที่ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนและเรียกร้องให้เกาหลีเหนือหยุดการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและหยาบคายทันทีนักวิจัยจากสถาบันเซจองยังกล่าวว่าการส่งบอลลูนข้ามแดนนั้นเสี่ยงน้อยกว่าการดำเนินการทางทหารโดยเปิดเผยอย่างมาก การเกิดเหตุการณ์นี้ยังเป็นการทดสอบความเข้มงวดในพื้นที่ที่มีการต้านทานระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้อาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้ได้